Greatness as you,
สวัสดีค่ะสาวๆ
smallest.
พบกันอีกแล้ว พี่ใบชานะคะ วันนี้ขออนุญาตตั้งวิดีโอในแนวตั้งนะคะ เพราะว่าผมพี่ยาวแล้วพี่อยากเห็นอยากให้เห็น detail ในการทำ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พี่สอนทำผมลอนอีกแล้ว เพราะว่าพี่เป็นผู้หญิงชอบผมลอนเนาะ เคยใช้ตัวที่เป็นแกนไปแล้ว บางทีมันก็ทำให้ผมเสียได้ วันนี้ก็เลยมาแนะนำตัวที่ทำให้ผมไม่เสียค่ะ ตัวนี้ค่ะ หลายคนน่าจะรู้จักเขาคือ babyliss นะคะ หน้าตาแบบนี้ เราก็เสียบไฟ เสียบปลั๊กรอจนที่จะมีตรงนี้ค่ะ ในตรงนี้จะมีปุ่มสีแดงอันนึงที่ตัวโลอะค่ะ ถ้ามันขึ้นแดงก็แสดงว่าโลเราใช้ได้แล้ว ของพี่จะเป็นยี่ห้อ Remington นะคะ พี่ซื้อที่เซ็นทรัลค่ะ แล้วก็อุปกรณ์วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ อย่างแรกก็คือหวีกิฟค่ะ แล้วก็น้ำมันใส่ผม วันนี้พี่ เลือกของชิมาใช้นะคะ ที่ได้มาจากกล่องโคโค่บ็อกวันนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้ลูซิดอลแอลเหมือนเดิมค่ะ ตัวจับลอนแล้วก็เป็นสเปรย์ค่ะ สเปรย์ตัวนี้เป็น hard spray ถ้าเราใส่เยอะก็แข็งเลยนะคะ แต่ถ้าเราใส่น้อยก็ไม่แข็ง ก็ลงชิค่ะ เมื่อกี้พี่ลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงมูสตัวนี้ตามปกติ ถ้าอยากให้เขาอยู่นานเราก็จำเป็นต้องลงมูสค่ะ ก็ลงเขาให้ทั่วเส้นผม เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลอนที่ได้จะเป็นแบบไหน เพราะว่าถ้าใช้แกนเยอะๆแล้วเรารู้สึกว่าผมเราแห้งเนาะ ชุดวันนี้เสื้อเป็นเอ่อพีมาจากจีนค่ะ ส่วนกระโปรงเป็นของปานินะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็อุปกรณ์มีไม่มากค่ะ เข้ามาแล้วก็เขาจะให้ตัวนี้เรามา จะมีสามสี สีเทาสำหรับแกนใหญ่ แล้วก็สีดำสำหรับแกนเล็ก สีเอ้ยสีสีดำสำหรับแกนกลางนะคะ สีขาวสำหรับแกนเล็ก ซึ่งโลเราก็จะมีสามไซส์ จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์กลางค่ะ ตั้งให้ดูนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ค่ะ โลเราก็จะมีสามไซส์เช่นกัน เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็มาเลือกแกน เวลาเราม้วนโลเนี่ย เราก็ม้วนแบบสลับแกนเล็กแกนใหญ่ เหมือนเดิมค่ะ ทำทีละข้างให้ดูนะคะ ขออนุญาตแบ่งผม ทำทีละข้าง เพิ่งไปหาอาจารย์คิโลมาให้อาจารย์คิโลตัดผมข้างหน้ามา ยังไม่ได้ลงรูปให้ชม ค่ะ ก็คือเราเก็บผมที่คาดว่าจะไม่ได้ใช้เก็บขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นก็คือพอเรามีตรงนี้เสร็จ เราก็หวีให้เรียบร้อยนะคะ จับออกมาในช่อปริมาณที่ไม่ต้องเล็กมากใหญ่มาก แล้วเราก็แบ่ง เราเริ่มจากพี่จะเริ่มจากแกน แกนกลางนะคะ เราก็ม้วน ม้วนเข้าไปเลยค่ะ โทษนะคะ เราก็ม้วนผม ม้วนปกติเนี่ยค่ะ ม้วน ก็คือโลเราก็จะร้อนแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากใช้มือจับได้ เราก็ม้วนขึ้นมานะคะ ทีนี้ถ้าเป็นแกนกลาง แกนกลางเราก็ต้องใช้ตัวหนีบสีดำ เนี่ยค่ะ ม้วนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาตัวหนีบหนีบไว้แบบนี้ค่ะ เราก็ทำช่อที่สอง อันนี้พี่ ก็ยังขอเป็นแกนกลางอยู่นะคะ อ่า เหมือนกันค่ะ เราใช้เทคนิคม้วนสลับเข้าสลับออกได้เหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้จะทำให้ผมเราไม่เสีย เราก็ม้วนเขาขึ้นมานะคะ ม้วนเก็บผมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่า รู้สึกที่จะใช้ผมเยอะไปสำหรับช่อนี้ ขออนุญาตเอาออกหน่อยนะคะ ก็คือม้วนขึ้นมาแบบนี้ ม้วนม้วนม้วนขึ้นมา หลังจากนั้นก็ใช้ตัวดำ เพราะว่าเราใช้แกนกลาง ค่ะ พี่อยากให้สำหรับคนชอบลุคเซ็กซี่ใช่ไหมคะ ก็ ทำแกน เอ่อ เล็กที่กรอบหน้าเราอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงชอบลอนหวานๆ ก็ กรอบหน้าให้ใช้แลน เอ่อ แกนใหญ่ อันนี้พี่จะใช้แกนเล็กแล้วนะคะ ก็คือจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วน พันผมเราอะค่ะขึ้นมา ตัวแกนมันไม่ร้อนมากอะค่ะ ใช้มือจับได้ แต่ว่ามันจะอุ่นๆ พอไปอยู่กับผมเรา เราก็จะอุ่นเนี่ยค่ะ เราก็กะระดับผมเราเองว่าเราจะไล่ อยากจะให้ลอนเริ่มจากตรงไหน ของพี่อยากให้ลอนเขาเริ่มมาจาก เอ่อ ไล่ระดับกันลงมา แล้วก็เริ่มจากคางลงมาค่ะ ก็ได้สามช่อแล้วนะคะ ก็ทำข้างนี้ ข้างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ ผมเยอะเราก็เก็บขึ้นไปก่อนบางส่วน แต่ว่าเครื่องนี้ค่ะ ถ้าผมเราเปียกอะ ผมจะไม่เป็นลอนนะคะ ต้องเป่าผมให้แห้งสนิทก่อน ก็สลับแกน เอ่อ เลือกแกนกลางดีกว่าค่ะ พี่ชอบประมาณแกนกลาง แกนกลางจะเป็นแกนที่มีเยอะสุด เราก็ไล่เขาขึ้นมา ทีนี้ผมไล่ layer มาอาจจะม้วนยากนิดนึง ก็ม้วนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวหนีบสีดำหนีบเข้าไปแบบนี้ ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้ทั้งหัวเลย เราก็เลือกเลือกแกนเอาว่าเราชอบแกนแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ลองแกนใหญ่ ตัวนี้ผมจะเสียน้อยหน่อยเพราะว่า ไม่ได้โดนความร้อนโดยตรงนะคะ แต่ว่ามันมีข้อเสียก็คือ เครื่องมันใหญ่ใช่ไหมคะ พอเครื่องเขาใหญ่เนี่ย เราพกไปไหนมาไหนลำบาก เวลาเราเดินทางไป ไปนู่นไปนี่ไปนั่น ค่ะ เราก็ม้วน ซึ่งมันพกยากกว่าตัวแกนแกนไฟฟ้าอันเดียวเนาะ มันมันพกง่ายกว่ากันเยอะเลย ก็
All of little something, these are memories. You make me cry, make me smile, make me feel that love is true. You always stand by my side. I don't want to say goodbye. You make me cry, make me smile, make me feel the joy.
ค่ะ ก็ พี่ทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เวลาแกะออกแล้วก็แกะธรรมดาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยผมออกมา นี่ค่ะ ก็จะเป็นลอน เห็นไหมคะ แล้วก็ปล่อยแกะออกมาทุกชิ้น แกะไม่ยากค่ะ ก็คือแกะง่ายๆเลย
You make me cry, make me smile, make me feel that love is true. You always stand by my side. I don't want to say goodbye. You make me cry, make me smile, make me.
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผม เนี่ยค่ะ ทรงนี้ ก็ ลอนได้เป็นแบบนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็ลองไปหาดูนะคะ ลอน พี่ว่าลอนก็สวยระดับหนึ่งใช้ได้ แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือ ผมเราไม่แห้งเสีย นั่นคือสิ่งที่พี่ชอบที่สุด ส่วนวันนี้ค่ะ ชุดพี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระโปรงปานี้แบบสั้นเนี่ยค่ะ แบบนี้ แล้วก็พี่หยิบกระเป๋า ใบนี้มาแมทกัน เป็นกระเป๋าสานสีแดง รูปสมอเรือ เป็นหูหิ้วค่ะ ข้างในเป็นซิปแบบนี้ แล้วก็ แอบหยิบกระเป๋าตังค์สีแดงมาด้วย ค่ะ แล้วยังไง แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ
Feel the love is true. You always stand by my side. I don't want to say goodbye. You make me cry, make me smile, make me.